กลับมาเป็นที่ฮือฮากันอีกครั้งครับสำหรับแบงค์20พระเจ้าตากหลังจากชาวเน็ตสงสัยกันเหลือเกินว่าราคานั้นพุ่งทะลุไปถึง 200,000 จริงหรือไม่แล้วทำอย่างไรถึงจะได้ 200,000 วันนี้นะครับผมจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องราวของแบงค์20นะแบงค์20รุ่นพระเจ้าตากหรือว่าหลายคนอาจจะนะอย่างนักสะสมจะเรียกกันว่าแบงค์20แบบที่12นั่นเองครับ สวัสดีครับสวัสดี FC ของร้านปานันที่รักทุกท่านครับผมปุรพัฒน์ศิระเรืองวันนี้เจ้าของร้านปานันนะครับวันนี้นะครับผมยินดีเป็นอย่างยิ่งที่จะนำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องราวของแบงค์20พระเจ้าตากครับซึ่งมีคนถามเข้ามาเยอะเลยนะบรรดาชาวเน็ตที่อยากรู้เกี่ยวกับเรื่องราวของแบงค์20วันนี้นะครับนะถ้าท่านดูแล้วท่านนะครับนะมีของที่เราประกาศรับซื้อขอย้ำว่าเป็นของที่เราประกาศรับซื้อนะติดต่อหาเราตามช่องทางนี้เลยนะครับ Facebook ปาหนัน Line แอดปาหนัน888นะครับร้านของเรานะครับจะเปิดตั้งแต่ช่วงเวลา 9 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็นวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับเรารับซื้อของหลายอย่างมากๆนะครับซึ่งนะคุณต้องศึกษาข้อมูลให้ดีว่าอะไรรับซื้ออะไรที่ไม่ได้รับซื้อครับเพราะว่าเรารับซื้อจริงๆนะครับอย่างธนบัตรนะที่เรารับซื้อก็มีเยอะแยะมากมายนะครับอย่างเช่นพวกธนบัตรเก่าธนบัตรพวกที่หายากเลขสวยอะไรต่างๆนั้นก็มีเยอะแยะมากมายครับก็ต้องดูค่อยๆศึกษากันไปครับไม่ใช่ทุกอันนั้นเราจะรับซื้อนะครับก่อนอื่นนะครับเราจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องราวของแบงค์ธนบัตร20รุ่นนี้ก่อนนะครับ
ก่อนจะเข้าเนื้อหา อย่าลืมกดติดตาม กดแจ้งเตือน ช่องปาหนัน Official กันด้วยนะคะ
สำหรับธนบัตร20รุ่นนี้นะครับนะเป็นรุ่นที่เรียกว่าเป็นรุ่นราชานุสาวรีย์ครับนะที่เป็นรุ่นราชานุสาวรีย์นั่นก็เพราะว่านะครับมีภาพของอนุสาวรีย์ของพระมหากษัตริย์ครับในเซตนี้นะครับนะจะมีแบงค์10ที่เป็นพระบรมรูปทรงม้าแบงค์20พระเจ้าตากนะครับแบงค์50นะครับที่นะเป็นราชานุสาวรีย์นะครับของนะรัชกาลที่4นะแล้วก็นะครับจะมีนะแบงค์100ที่เป็นพระนเรศวรเนาะ100ช้างแดงเนาะและก็มี500นะครับที่เป็นราชานุสาวรีย์ของรัชกาลที่1ครับนั่นคืออยู่ในเซตนี้นั่นเองครับ สำหรับแบงค์20รุ่นนี้นะครับมีคนถามเข้ามาเยอะว่าราคานั้นนะครับนะไปได้ถึง 200,000 จริงหรือไม่นะครับวันนี้นะครับผมจะอ้างข้อมูลนะครับจากหนังสือเล่มนี้นะครับนี่คือหนังสือ นี่คือหนังสือคู่มือธนบัตรไทยนะครับโดยนะครับอาจารย์นะสมชัยแสงเงินนะครับเป็นคนทำหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาซึ่งต้องบอกเลยนะว่านี่โอ้โหมีรูปแบบเยอะแยะมากมายนะฮะมีรูปแบบเยอะแยะมากมายเลยครับแบงค์20ครับโอ้โหไล่ราคากันไปครับนะแบบนั้นแบบนี้แบบนี้เยอะแยะมากมายเนี่ยนี่คือทั้งหมดนะครับนะที่เป็นมาตรฐานนะครับที่มีบันทึกไว้ในหนังสือและต้องบอกเลยว่ายังมีกลุ่มที่ไม่ได้มีบันทึกไว้ในหนังสือด้วยก็มีนะครับซึ่งจะต้องใช้ประสบการณ์ล้วนๆเลยนะครับสำหรับแบงค์20รุ่นนี้ นะสำหรับแบงค์20รุ่นนี้นะครับมีรุ่นที่ทำออกมานะ เป็นรุ่นแรก นะครับรุ่นแรกนะรุ่นที่1นั้นนะครับนะทำออกมานะจากโรงพิมพ์ธนบัตรธนาคารแห่งประเทศไทยเมื่อวันที่2พฤศจิกายนนะประกาศใช้นะพ.ศ. 2524 ครับแบงค์นี้อายุปาเข้าไป43ปีแล้วนะครับขนาดจะเป็น 7.2 คูณ 13.8 เซนติเมตรครับลายน้ำนะครับจะเป็นลายน้ำของในหลวงรัชกาลที่9ครับ สำหรับนะรุ่นแรกที่ทำออกมานั้นนะครับจะเป็นเลข6หลัก เลข6หลักเป็นยังไงต้องดูตรงนี้ครับ นะคุณเห็นหมายเลขไหมฮะ หมายเลข6หลักและ7หลักเป็นไงดูตรงนี้เลยครับ ที่ผมถืออยู่นี้นะครับเป็นหมายเลข7หลัก นะถ้าคุณดูก็จะมีนะทั้งหมดเรียงเลขเลยนะเรียงเลขอยู่7หลักนี่คือหมายเลข7หลักนะหมายเลข7หลัก นะแล้วก็มีก่อนหน้านั้นเป็นหมายเลข6หลักครับ หมายเลข6หลักครับคุณรู้ไหมว่านะครับนะเลขสวยๆ นะหมายเลข6หลักเลขสวยๆนั้นนะครับโอ้ก็เล่นกันแพงนะแล้วเลขธรรมดานะเลขธรรมดาแบบนี้นะครับนะมีรุ้นหรือเปล่านะ หมายเลขที่เป็นเลข6หลัก ครบเซตเลขสวยเลขตองแบบครบเซต นะเล่นกันบอกเลยว่าแพงครับ นะแพงครับเนื่องจากว่านะการทำออกมานั้นนะครับนะค่อนข้างที่จะมีหมวดน้อยแล้วหมายเลขที่เป็นแบบนี้ล่ะหมายเลขเป็นแบบนี้นะ มาดูข้อมูลจากตรงนี้ ข้อมูลจากตรงนี้นะ จะมีบอกไว้นะครับว่าอย่างเอาตัวอย่างเลยนะว่าอย่างข้อมูลตรงนี้นะ เอาแบบราคาแบบแพงสุดๆเลย แพงสุดๆที่ถูกบันทึกไว้ในหนังสือ นะแพงสุดๆที่ถูกไว้บันทึกไว้ในหนังสือตัวนี้นะใบหนึ่ง จะตกอยู่ราวๆประมาณ ใบละ 4,000 บาท 10 ใบ 40,000 10 ใบ 40,000 นะ10 ใบ 40,000 แหนบหนึ่ง100 ใบ 400,000 นี่ 400,000 ในบันทึกไว้นะซึ่งตัวที่บันทึกไว้ก็คือเป็นลายเซ็นของนะคุณสุรเกียรติเสถียรไทย กับนะท่านวิจิตรสุพินิจ นี่นะครับนะลายเซ็นนี้นะลายเซ็นนี้นะแล้วลายเซ็นนี้นะครับนะความหายากจะไม่ใช่แค่ตรงนั้นนะต้องดูที่เลขหมวดด้วย หมวดที่มีราคาคือ 0S งอนะ 0S งองูนะแล้วก็นะหมายเลขที่แบบว่านำหน้าเนี่ยจะเป็น7ถึงหมายเลข9ใบหนึ่งนะใบหนึ่งสวยๆบันทึกไว้อยู่เนี่ยนะใบละ 4,000 ปึกหนึ่งคือ 400,000 นี่แหละครับในเรื่องของนะมีโอกาสได้ถึง 200,000 ไหมถามว่าถ้าตกลงราคานะกันขึ้นมานะประมูลขึ้นมานะมีโอกาสไปถึงครับเพราะว่าสภาพที่แบบว่านะไม่สวย AU เนี่ยนะฮะ drop ลงมาหน่อยนะไม่ถึงขั้นสวยกิฟเนี่ยใบละ 2,500 แหนบหนึ่งประมาณ 250,000 ซึ่งราคาก็ต้องอยู่ที่การตกลงกันอีกทีหนึ่งนะนี่แหละครับนะแบงค์20นะแบงค์20นะก็คือถ้าเกิดจะสวยขึ้นมาเนี่ยนะหนึ่งละ ต้องมาเป็นแหนบแล้วสวยๆแล้วใบเดียวเนี่ยมีโอกาสไหมครับ ใบเดียวนะครับนะหลายคนสงสัยว่าใบเดียวเนี่ยมีคนประกาศรับซื้อนะ3 4 2 3 4 แสนเนี่ยนะสามารถทำได้จริงไหม นะ ใบหนึ่งนั้นปัจจุบันไม่มีครับ เพราะฉะนั้นนะครับนะใบหนึ่ง2-3 แสนนะครับไม่มีทางเป็นไปได้นะครับอาจจะไปเจอมิจฉาชีพที่แบบว่าหลอกให้คุณทำโอนเงินทำใบรับรองใบรับประกันอะไรต่างๆพวกนี้ครับเดี๋ยวนี้มันจะมาเยอะแล้วถ้าธรรมดาเนี่ย เน่าๆเลยเนี่ยเน่าๆเนี่ยนะมีโอกาสได้ถึง 200,000 ไหม มี ทำยังไงเหรอฮะ ไม่ยากครับ หาเก็บให้ได้ประมาณ 10,000 ใบ 10,000 ใบนะมีโอกาสได้ 200,000 เพราะฉะนั้นนะครับนะรายละเอียดที่ผมอยากบอกวันนี้ก็คือว่าแบงค์20รุ่นนี้นะ ปัจจัยหลักที่จะทำให้มีราคามูลค่าเป็นหลักแสนหนึ่งละก็คืออาจจะต้องเป็นเลขสวยแล้ว ครบเซต นะเป็นรุ่นที่หนึ่งเลขสวยครบเซตเนี่ยนะสวยๆหรืออะไรเนี่ยมีนะโอกาสที่จะได้ถึง 200,000 อยู่ที่การประมูลซึ่งนะเราก็ไม่รู้ว่าจะถึงหรือเปล่านั่นแหละนะคือใกล้เคียงที่สุดนะกับมูลค่าที่ถึง 200,000 และข้อต่อมานะใกล้เคียงหน่อยก็คือนะต้องเป็น หมายเลขหมวดหายากลายเซ็นหายาก ถึงจะมีโอกาสได้ นะถึงจะมีโอกาสได้ 200,000 ถ้าเป็นทั่วไปหรืออะไรนั้นผมบอกเลยว่าโอกาสนั้นค่อนข้างที่จะยากเหลือเกินครับเพราะฉะนั้นใครมีแบงค์อย่างเนี้ยปัจจุบันเนี่ยร้านปาหนันเนี่ยใบนึงเนี่ยนะธรรมดาเนี่ยใบนึงเนี่ยขายกันเท่าไหร่ 30-40 บาทต่อใบสวยๆเลยสภาพที่แบบว่าเน่าๆยับๆมาเนี่ยบอกเลยว่าปวดใจมากเพราะขนาดบางทีเราได้มามีรอยพับรอยยับอ่ะ ผมยังต้องเอามาแบบ เอามาขาย20ต่อ20ยังออกยากเลยนะขาย20ต่อ20ยังออกยากเลยนะสภาพที่แบบว่ามีรอยพับรอยยับเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ยแล้วถ้าเกิดเน่าๆยับเยินมาเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบว่าทำไงล่ะทีเนี้ยเอามาขาย20ก็คงไม่มีใครเอานะแลกต่ำกว่าก็ลำบากใจครับคนเขาด่าเฉยๆเพราะฉะนั้นนะครับถ้าเกิดมีสภาพที่แบบว่าเน่าๆเลยเนี่ยนะยับเยินเลยอะไรเงี้ยต้องบอกเลยว่า มันก็ลำบากใจนะเก็บไว้ก่อนดีกว่าครับถ้าจะซื้อเนี่ยนะเขาก็คงจะซื้อต่ำกว่า20 บาทนะฮะแบงค์20ต่ำกว่า20 บาทมันมีจริงนะบางคนเพราะว่าบางทีถ้ายกเลิกการใช้ไปแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยคุณเอาไปแลกธนาคารบางทีโอ้ยรอนานธนาคารก็ใช่ว่าจะให้แลกง่ายๆอาจจะต้องรอ7 วันอะไรประมาณเนี้ยลำบากยากเย็นมากเพราะฉะนั้นนะครับใครมีสภาพไม่สวยผมก็เลยแนะนำว่าคุณเนี่ยเก็บไว้ก่อนดีกว่าตอนนี้ยังไม่มีราคานะครับแต่ถ้าคุณมีนะยกปึกยกแหนบสภาพไม่ผ่านการใช้เลยนะสวยๆไม่ผ่านการใช้เลยนะคุณนะอยากขายติดต่อหาเราได้ตามช่องทางนี้นะ Facebook ปาหนัน Line @ปาหนัน88นะครับร้านของเรานะครับเปิดตั้งแต่ช่วงเวลา 9 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็นวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูตัวอย่างว่าคนที่เขาส่งมาขายนะเขาเอาอะไรส่งมาเขาดูข้อมูลยังไงทำไมเขาสามารถส่งมาขายเราได้แล้วหลายคนเนี่ยนะครับนะขายไม่ได้ก็คือมีโอ้ยมีโวยนะมีโวยเข้ามาแบบว่าทักมาแล้วขายไม่ได้นะแล้วก็เคยทักมาแล้วคือบางทีคุณทักผิดเพจนะผมบอกเลยว่านะเพจเรานะไม่มีทำใบรับรองใบรับประกันใดๆทั้งสิ้นครับข้อมูลของเรานั้นนะฮะเป็นข้อมูลนะที่ให้นะเป็นความจริงครับนะให้ความจริงอะไรทุกอย่างนะครับบางทีอาจจะต้องอ่านข้อมูลดูภาพดูอะไรเพราะว่าบางทีเนี่ยผมไม่ได้โพสต์ไปทีเดียวไงนะเราทำมากันหลายปีแล้วเรารับซื้อมาหลายปีแล้วมันอาจจะมีอย่างคอนเทนต์การรับซื้อนะให้ทุกท่านไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมเลยต่างๆเพราะว่ามันหลายอย่างมากบางทีทำเป็นคลิปรีวบางทีทำเป็นภาพบางทีทำเป็นวิดีโอบางทีไลฟ์สดคุยกันอย่างนี้มันก็ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆมากๆเพราะบางคนเพิ่งมาอาจจะไม่รู้แค่นั้นเองมันเยอะจริงๆครับ